เป็นนมกับอะไรคะเนี่ย
นมก็น้ำตาลแค่นั้น
นมกับน้ำตาล
เป็นน้ำของ
ค่ะ
แล้วก็ชุบแล้วก็ใส่นมอย่างเงี้ย
อืมนี่ไงเธอ
อ๋อรัสมาลัยที่อยู่ในตู้เย็น
อันนี้ถั่ว
ดู
และดู
ทำจากถั่วถั่วเหลือง อันนี้ทำแครอท
อ๋อ เป็นของหวานเหมือนกัน
ของหวานเหมือนกัน
และอันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนเหมือนทองหยอดเลยอ่ะ
ทำจากนม
นมกับเนยเยอะมาก
ทำจากนมหมด
นม
นมน้ำตาล
นมน้ำตาล
นี่น้ำปลาอินเดียเหรอ มีน้ำปลาอินเดียด้วย
คนเรามันก็มีวิธีการแสดงออกอัตลักษณ์ที่หลากหลาย เขาเป็นศาสนาหรือเป็นกลุ่มชนที่เขาเรียกว่า เขาเขาไม่ปฏิเสธ อะไรง่ายๆนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีหลักของเขาอะลูกหลานที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยกลุ่มใหญ่เลยกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเรียนอินเดียนะฮะถือพาสปอร์ตไทยไปเรียนหนังสืออินเดียแล้วก็กลับมาจะได้ไม่ลืมรากเหง้าของตนนะเรามีวัฒนธรรมยังไงแบบไหนอะไรยังไงเรื่องการกินการคบค้าสมาคมการทำมาหากินวิถีชีวิตยังไง
शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः क्षमा शान्तिरेधि जगनेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमा न्यासन्नातेह नाकं महिमानः सचन्द्र यत्र पूर्वे साध्या।
ไหว้ขนมไหว้นมไหว้ผลไม้ ถวายท่านเวลาอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ถวายอาหาร ทุกวัน มื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็น ถวายอาหารท่าน มนุษย์กินแบบไหนก็ถวายท่านแบบนั้น
เป็นเทพ
เป็นเทพเขาก็กินอาหาร คุณรู้อยู่ผมกินหิวเวลาไหนก็ได้ ต้องคุณตังไหว้พระเจ้า ก็นาทีทำเหมือนกัน เที่ยวก็นับถือศาสนาฮินดูนี่นะ ผมตั้งเองท่านเวลาผมรักรักท่านมากรักพิฆเนศมาก บูชาท่านเนี่ยผมจากเด็กๆเลยในบ้านตัวเองอินเดีย
อืม
แล้วก็ที่นี่ไหว้นะพี่ พี่นึก ท่านกฤษณาพิฆเนศต้องการอะไรท่านจุดธูปแล้วก็บอกผมสำเร็จแล้วก็ผมมาถวายดอกไม้ถวายอะไร สำเร็จทุกอย่าง หลายคนสำเร็จแล้วก็มาถวายดอกไม้ถวายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออธิษฐานได้
อธิษฐานได้ด้วย
อยากขออะไรไหม
เยอะแยะเลย
ขอเลย
สักอย่างหนึ่งสิ
เยอะแยะเลย
ขอเลยได้สำเร็จแน่
มันมีเรื่องความมั่นคงบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในนั้นอยู่ตลอดเวลาด้วยว่า ว่าตรงเนี้ยจะทำให้ให้ให้ยูเนี่ยสามารถดำเนินการออกไปข้างหน้าได้ไปในอนาคตได้หรือทำนองนี้ได้ สองผมว่ามันบวกกับความภูมิใจ ในเรื่องของดนตรีเสียงศิลปะหลายสิ่งหลายอย่าง
राजा हो या रंक सभी का, राजा हो या रंक सभी का, अंत एक सा हो मेरे राम।
และหิ้งพระของของบ้านฮินดูที่น่าสนใจ ก็จะมีผสมมีซิกด้วย มีพระพุทธเจ้าด้วยนะฮะ ผมไปเจออยู่บ้านหนึ่งมีพระเยซูด้วย นะฮะซึ่งหมายความว่าแบบเออเนี่ยผมก็เคยถามนะว่าทำไมถึงมีหมดอะไรเงี้ยบอกว่า ไม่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 เห็นมีใครพูดอะไรไม่ดีเลย ทุกคนก็พูดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยทำไมเราไม่เอาไว้ด้วยกันอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ บ้านเรามันก็ยังมีอะไรมีความดีความงามอะไรเยอะในเรื่องของของการรับความหลากหลายกันนะฮะก็ยังสนุกสนานไปมาหาสู่กันแล้วก็สามารถสร้างอิทธิพลซึ่งกันและกันได้ปรากฏเห็นในในการนับถือพระปรากฏเห็นในอาหารปรากฏเห็นในอะไรหลายรูปแบบอย่างเงี้ยนะฮะ หลายคนเลยครับเข้าวัดไทยด้วยไหว้พระพระสงฆ์ตั้งชื่อให้หลายคนเลยมีผูกสายสิญจน์ที่มือด้วยนะ ชาวซิกบางคนผมเห็นเลยฮะมีจตุคามอยู่ด้วย ผมว่าเขายืดหยุ่นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเก็บของตัวเองไว้แล้วปล่อยให้อย่างอื่นเข้ามาได้อีก นั่นผมผมคิดว่ามันมันไม่ใช่บอกว่าเขาปล่อยให้รากฐานเขาหายไปไม่ใช่เขาขยายรากฐานเขา สังคมไทยไปทำอะไรได้งดงามถึงขนาดนี้ สามารถทำให้คน ที่ถ้าอยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยอาจจะต้องสู้รบตบมือกันเนี่ยกลับกลายเป็นการอยู่รวมกันได้ในชุมชนหนึ่ง แล้วสามารถข้ามไปวัดของใครมาแล้วอยู่ด้วยกันได้ ใช่ไหมฮะซิกกับฮินดูก็ค้าขายด้วยกันก็มีเดี๋ยวนี้แต่งงานกันก็มีอะไรก็มีผมว่านี่คือเสน่ห์ของของของที่เรียกว่า ความเป็นวัฒนธรรมสยามที่ยังอยู่กับเรา
คุณไทยแล้วตอนนี้ ก็นี่เป็นคนไทยแล้ว
การเป็น
คนไทยเพราะว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็อยู่กับคนไทยนานแล้วด้วยแล้วก็ลูกๆก็เกิดเมืองไทย ทุกอย่างคือเหมือนคนไทยอ่ะไม่ผิดกันแค่แต่หน้าตา
ผมเป็นคนไทยอ่ะนะฮะผมเป็นคนไทยเพียงแต่ว่าผมอาจจะมีลักษณะพิเศษจากคนไทยคนอื่นๆว่า ผมอาจจะมีอัตลักษณ์ที่ แตกต่างจากคนอื่น
รสชาติทุกทุกรสชาติได้ประเทศไทยเลยไม่ต้องไปประเทศอื่น
ผูกพันไปไหนก็ต้องอยากกลับมา
ไม่เคยไม่เคยคิด มีอยู่นี่ลูกสามคนแล้วอยู่เมืองไทยก็อยู่ประเทศไทย
อันนี้คือข้อดีของสังคมไทยที่เปิดโอกาสให้กับ นะฮะชาติพันธุ์ต่างๆสามารถอยู่ร่วมกันได้อะไรทำนองนี้นะครับคนพวกนี้เนี่ยหลายคนเลยเขาก็จะภูมิใจในความเป็นไทยด้วยว่าตัวเองถือสัญชาติไทยประเทศไทยปกป้องตัวเองให้สิทธิเสรีภาพตัวเอง
ถามอ่ะ ถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน บ้านบ้านคุณอยู่ที่ประเทศอะไรหรือคุณมาจากไหนอ่ะถ้าคุณบอกว่า มาจากประเทศไทยอ่ะถึงแม้ว่าเขาจะโพกหัว ถึงแม้ว่าเขาจะแบบมีหัวจุกหรือว่าแบบแต้มอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่เมืองไทยเขาก็เป็นคนไทยอ่ะ